คุณรถค่ะบอกว่าเรารับศีล 8กับพระ ที่วัดนะคะปฏิบัติครบ5วันแล้วค่ะเราจะมาลาศีลที่บ้านได้ไหมเจ้าคะ
มันอยู่ที่พฤติกรรมของเราศีลเนี่ยมันคือจิตของเราที่รักษาไว้อย่างเป็นปกติจะศีล5ศีล8ศีล10เนี่ยเราเนี่ยแหละค่ะเป็นคนที่กำหนดพฤติกรรมของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อพระท่านให้มาแล้วเรามาปฏิบัติแล้วอยู่ในข้อตกลงที่เราบอกว่าเราจะกลับไปกินข้าวเย็นเขียนหน้าทาปากนะคะพวกศีล5เนี่ยค่ะ
ค่ะ
ไม่กลับไปนอนในที่นอนที่มันแบบเมานอนอีกแล้วเนี่ยที่จริงแล้วศีลเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องนับว่ากี่ข้อแต่มันอยู่ที่ความเป็นปกติของจิตที่เราจะไม่เสพอาหารด้วยความอร่อยอร่อยด้วยราคะอันนี้เราก็ยังมีศีลที่ใจของเราอยู่เราจะไม่แต่งตัวอยู่ด้วยความรู้สึกว่าเขาจะต้องบอกว่าเฮ้ยเราใส่แบรนด์นี้แล้วเราสวยนี่มันราคะนี่เราก็ผิดศีลความผิดปกติของเราจะเกิดขึ้นแต่ถ้าเราบอกว่าเราจะไม่เมานอนเราจะตื่นเราจะกระฉับกระเฉงเราจะเป็นคนที่มีลักษณะของการที่ทำงานแบบตื่นตัวทั่วพร้อมโอ้โหท่านคะท่านมีศีลของท่านที่แบบสุจริตอย่างเงี้ยรับรองได้เลยค่ะเมื่อท่านมีศีลมีธรรมชีวิตของท่านจะรอดเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
เวลาหลายคนมาลาสิกขาคุณแม่บอกว่าเราเพียงแต่เปลี่ยนเสื้อผ้ายูนิฟอร์มแต่เรายังต้องปฏิบัติอยู่เรายังมีสิกขามีจิตของเราอยู่ใน ปัญญาศีลและสมาธิอยู่นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะไม่ได้อยู่ในยูนิฟอร์มที่อยู่ที่วัดที่พระท่านให้มาแต่เรามีความเป็นปกติของจิตที่จะปิดประตูนรกอย่างเงี้ยค่ะคุณมีศีลเป็นอาภรณ์เลยค่ะ
ค่ะ